ไขข้อสงสัยตกลงเป็นนายหน้า TikTok มันต้องมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนไหมถึงจะเป็นนายหน้า TikTok ได้คำตอบก็คือได้นะครับผมแต่วันนี้โค้ชบีจะมาอธิบายแบบเชิงละเอียดให้ฟังเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังอาจจะค้านความรู้สึกของตัวเอง คืออย่างนี้ครับการเป็นนายหน้า TikTok นั้นเนี่ยมันสามารถสมัครได้ สอง วิธี วิธีแรกคือการสมัครเป็น TikTok Creator ผ่านทางแอป TikTok เองนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวโค้ชบีพาไปดูครับ วิธีการแรกนะครับผมให้คุณไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวาของช่องคุณแบบนี้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้คุณเลือกเมนูเครื่องมือผู้สร้างตามรูปนี้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับให้คุณเลือก TikTok Shop สำหรับ Creator ครับและมันจะขึ้นหน้าจอนี้ครับคือคุณสมบัติของการสมัครเป็นนายหน้า TikTok ด้วยวิธีแรกนะครับคุณต้องมีอย่างน้อย สาม ประการนะครับได้แก่หนึ่งนะครับคุณต้องไม่เคยทำผิดกฎ TikTok มาก่อนนะครับและข้อที่สองคุณต้องมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งพัน คน และข้อที่สามคุณต้องมีอายุเกิน สิบแปด ปี ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดครับว่าการสมัครเป็นนายหน้า TikTok Shop นั้นเนี่ยจำเป็นต้องมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งพัน คนถึงจะสมัครได้ แล้วก็ปิดโอกาสตัวเองในการทำนายหน้า TikTok ไป จริง ๆ แล้วนะครับมันยังมีอีกหนึ่งวิธีครับคือวิธีการที่สองครับสมัครนายหน้า TikTok ผ่าน TikTok Seller นั่นเองนะครับขั้นแรกนะครับให้คุณไปที่ App Store หรือ Play Store ในโทรศัพท์มือถือของคุณครับแล้วดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า TikTok Shop Seller ตรงนี้นะครับผมเมื่อคุณดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมให้คุณสมัครเลยนะครับโดยก่อนอันแรกคุณต้องเช็คก่อนนะครับว่าร้านค้าที่คุณเลือกนั้นเนี่ยต้องเป็นประเทศไทยนะครับบางโทรศัพท์มือถือนั้นเนี่ยมันจะขึ้นเป็นประเทศอื่นนะครับให้เราเปลี่ยนประเทศแล้วเลือกเป็นประเทศไทยก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกลงทะเบียนด้วย TikTok ครับผม ระบบจะถามเราอีกทีนะครับว่าประเทศที่คุณเลือกนั้นเนี่ยเป็นประเทศไทยใช่ไหมถ้าใช่ให้กดยืนยันครับและ TikTok นะครับจะให้เราอนุญาตสิทธิ์ในการเชื่อมช่องของเรากับ seller นะครับให้เรากดอนุญาตให้สิทธิ์นะครับและจะเริ่มขั้นตอนการสมัครลงทะเบียนแล้วนะครับขั้นแรกนะครับให้เลือกเป็นธุรกิจส่วนตัวครับในช่องต่อมานะครับให้เราตั้งชื่อร้านค้าของเราไปได้เลยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับระบบจะให้เรานะครับถ่ายรูปบัตรประชาชนของเราแล้วแนบบัตรประชาชนลงไปนะครับให้ถ่ายลักษณะแบบนี้นะครับโดยภาพตัวอย่างบัตรประชาชนนั้นเนี่ยจะต้องไม่มีเงาหรือแสงสะท้อนใดๆนะครับตอนถ่ายแล้วก็ตัดรูปให้เหลือแต่ตัวบัตรประชาชนนะครับแล้วก็แนบตามรูปนี้เลยครับหลังจากที่แนบได้แล้วนะครับให้ตรวจชื่อนามสกุลของคุณนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและวันเดือนปีเกิดให้ตรงกับความเป็นจริงในบัตรประชาชนคุณนะครับถ้าผิดคุณสามารถแก้ไขได้ที่ช่องนี้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับดูเบอร์โทรศัพท์มือถือครับว่าใช้เบอร์ไหนนะครับถ้าเกิดใช้เบอร์ที่ขึ้นให้ถูกต้องแล้วก็ผ่านไปได้เลยถ้าไม่ใช่ให้กดใช้รายการอื่นแล้วใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ถูกต้องนะครับหลังจากนั้นระบบจะให้ใส่อีเมลให้คุณกรอกอีเมลที่ตรงช่อง สิบเอ็ด นะครับและกดส่งรหัสที่ช่อง สิบสอง นะครับแล้วกลับไปเช็คที่อีเมลคุณนะครับระบบจะส่ง โอ ที พี ไปให้ที่อีเมลคุณให้คุณเอา โอ ที พี ที่ได้จากอีเมลมาใส่ที่ช่อง สิบสาม ตรงนี้แล้วกดส่งที่เบอร์ สิบสี่ ตามรูปนี้ได้เลยครับ นี่แหละครับคือวิธีการสมัครนายหน้า TikTok ของทั้งสองช่องทาง แล้วการสมัคร TikTok ของทั้งสองช่องทางเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างนี้ครับถ้าเกิดคุณสมัครแบบผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน นะครับคุณจะสามารถดึงสินค้าของร้านอื่นครับเข้ามาอยู่ที่หน้าร้านคุณได้นะครับโดยที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเห็นสินค้าที่หน้าร้านคุณครับแต่วิธีการที่สองนะครับโดยวิธีการไปเชื่อมแอป seller นะครับเวลาคุณไปดึงสินค้ามานั้นเนี่ยจะไม่ปรากฏสินค้าที่หน้าร้านคุณครับแต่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 ฟังดีๆเลยนะครับการที่มีสินค้าปรากฏอยู่หน้าร้านหรือไม่มีสินค้าปรากฏอยู่หน้าร้านตามรูปนี้หรือรูปนี้นะครับผมไม่มีผลอะไรต่อยอดขายของคุณครับเพราะคนซื้อของบน TikTok เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครไปซื้อของหน้าช่องครับคุณคิดถึงตัวคุณเองก็ได้ครับคุณเคยไหมล่ะครับที่พิมพ์ชื่อช่องหาร้านใดร้านหนึ่งแล้วเพื่อที่จะกดไปซื้อของที่หน้าช่องช่องนั้นแทบจะไม่มีเลยใช่ไหมครับส่วนใหญ่เวลาคนซื้อของบน TikTok เขาจะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งเขาเจอคลิปใดคลิปหนึ่งที่รู้สึกโดนป้ายยารู้สึกอยากได้อยากมีอยากซื้อเขาก็จะกดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองของคลิปคลิปนั้นหรืออีกช่องทางหนึ่งครับคือการที่เขาถ่ายถ่ายคลิปอยู่แล้วเขาเจอไลฟ์สดครับแล้วเขาดูไลฟ์สดแล้วเขากดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองของไลฟ์สดนั้นๆและวิธีการที่สามครับคือการที่เขาเข้าไปที่ Shop Tab ครับแล้วเขาก็ไปเลือกหาสินค้าที่เขาต้องการผ่านหน้า Shop Tab นี้หรือคีย์หาสินค้าที่เขาต้องการที่ช่องค้นหาของ Shop Tab นี้ครับเห็นไหมนะครับว่าคนซื้อของบน TikTok เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครซื้อของผ่านหน้าช่องเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสมัครในหน้า TikTok ด้วยวิธีการที่หนึ่งหรือวิธีการที่สองไม่มีผลต่อยอดขายคุณแต่นายหน้ามือใหม่เป็นกังวลหรือวิตกจริตครับว่าทำไมเราสมัครในหน้า TikTok ด้วยวิธีการที่สองนั้นเนี่ยแล้วเราดึงสินค้ามันไม่ปรากฏที่หน้าช่องเราใช่ครับมันไม่ปรากฏอยู่แล้วครับตามที่เมื่อกี้โค้ชบีเล่าให้ฟังเลยครับแล้วก็ confirm อีกทีนะครับว่าการที่คุณจะมีสินค้าหน้าช่องหรือไม่มีสินค้าหน้าช่องไม่มีผลอะไรต่อการที่คุณจะขายได้หรือขายไม่ได้เลยครับเพราะเขาไม่ได้ซื้อของผ่านทางนั้นเขาซื้อของผ่านคลิปผ่านไลฟ์สดและผ่าน Shop Tab กันครับจะมีอยู่อย่างเดียวครับคือความอุ่นใจของตัวคุณเองครับซึ่งก็บอกแล้วนะครับว่าคุณก็อุ่นใจไปคนเดียวแหละครับคนอื่นเขาไม่ได้สนใจตรงนี้ของคุณครับและข้อแตกต่างอีกประการหนึ่งนะครับอาจจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่สมัครแบบเชื่อม seller หรือแบบที่สองก็ได้นะครับคือในกรณีต้องการจะขายสินค้าตัวเองร่วมด้วยตรงนี้แหละครับคุณจะได้เปรียบคือคุณสามารถเพิ่มสินค้าของตัวคุณเองได้ผ่านแอป seller ครับถ้าเกิดคุณอยากเป็นทั้งนายหน้า TikTok ด้วยและมีสินค้าของตัวเองร่วมขายด้วยการสมัครแบบที่สองจะได้เปรียบกว่าครับเพราะคุณขายสินค้าตัวเองก็ได้และขายสินค้านายหน้าด้วยได้พร้อมๆกันแต่ถ้าเกิดคุณสมัครในแบบที่หนึ่งคุณจะไม่สามารถขายสินค้าตัวเองได้ครับเพราะคุณเป็นแค่นายหน้า TikTok คุณยังไม่มีร้านค้าจริงๆบน TikTok นั่นเองคุณก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าคุณอยากจะสมัครนายหน้า TikTok แบบไหนจริงๆแล้วโค้ชบีบอกเอาไว้อย่างนี้ครับคุณสมัครได้ทั้งสองแบบไม่มีอะไรดีกว่ากันไม่มีอะไรเสียกว่ากันและไม่ต้องวิตกจริตไม่ต้องไปคิดเยอะครับเอ๊ะถ้าสมัครแบบ seller ไปแล้วต่อไปจะโดนปิดช่องอันนี้ไม่จริงเลยนะครับโค้ชบีสมัครแบบที่สองมาสามสี่ ปีแล้วครับก็ไม่เคยโดนปิดช่องลูกศิษย์โค้ชบีที่โค้ชบีสอนตั้งหลายพันคนก็ไม่มีใครโดนปิดช่องเพราะสมัครด้วยวิธีการแบบนี้เพราะฉะนั้น confirm ในคลิปคลิปนี้นะครับว่าไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นครับคุณจะสมัครแบบไหนก็เลือกตามความถนัดของคุณได้เลยครับผมถ้าคุณสนใจนะครับอยากจะเรียนรายละเอียดในเชิงลึกกับโค้ชบีแบบเจาะลึกแบบนี้แหละครับคุณกลับไปที่หน้าช่องของโค้ชบีนะครับแล้วจิ้มรูปตะกร้าหน้าช่องนะครับแล้วดูตะกร้าที่สองนะครับเป็นคอร์สที่โค้ชบีสอน TikTok แบบเนี้ยตรงๆกับคุณลงรายละเอียดแบบเนื้อๆเลยครับเรียกว่าสอน TikTok รอบด้านแบบสามร้อยหกสิบองศาสอนคุณทุกเรื่องตั้งแต่สมัคร seller สมัครนายหน้า TikTok ดึงสินค้าจากร้านอื่นติดตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิธีการดูค่าคอมมิชชั่นวิธีการคำนวณค่าธรรมเนียมต่างๆบน TikTok สอนทุกทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบนายหน้าหรือแบบคุณเป็นเจ้าของสินค้าเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือเจ้าของแบรนด์ด้วยตัวคุณเองสอนสร้างตัวตนแบบไม่ต้องออกหน้ากล้องสอนขายให้ปังได้โดยไม่ต้องออกหน้ากล้องถ้าใครยังไม่มีสินค้าก็สอนวิธีการหาสินค้าได้โดยให้เหมาะสมกับตัวคุณด้วยสอนวิธีการยิง ad บน TikTok สอนวิธีตัดต่อคลิปบน TikTok ทั้งหมดนี้อยู่ในตะกร้าสองจิ้มตะกร้าสองแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือถ้าใครอยากเรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีเจอตัวจับมือทำเลยนะครับคุณจิ้มที่ตะกร้าสามได้เลยครับก็คือคอร์ส TikTok เหมือนกันนะครับแต่สอนสดเจอตัวโค้ชบีนะครับตามคอนเซ็ปต์ของโค้ชบีครับสอนสดเจอตัวโค้ชบีจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านครับผมนี่คือลูกศิษย์โค้ชบีที่โค้ชบีเกาะติดกันขนาดนี้นะครับถ้าคุณสนใจอยากเรียนสอนสดเจอตัวนะครับจิ้มตะกร้าที่สามรอบต่อไปจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับจัดขึ้นที่กรุงเทพโรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอยยี่สิบสี่สอนกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นกันเลยทีเดียวและพิเศษสำหรับคนที่สั่งซื้อตะกร้าที่สามนะครับโค้ชบีจะแถมตะกร้าที่สองคอร์สออนไลน์เนี่ยให้คุณไปฟรีๆเลยครับเพื่อให้คุณสามารถไปเรียนส่งเสริมซึ่งกันและกันได้และในวันเรียนวันนั้นโค้ชบีจะตั้งกล้องบันทึกภาพการสอนของโค้ชบีเอาไว้ครับให้คุณกลับไปเรียนย้อนหลังได้ตลอดเวลาตลอดชีพไม่มีหมดอายุครับและใครที่เรียนตะกร้าสามกับโค้ชบีโค้ชบีจะแจกหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok นะครับให้กับคุณด้วยในวันเรียนนะครับหนังสือเล่มนี้จะสรุป keynote สำคัญในการทำ TikTok นะครับตั้งแต่คุณมีความรู้เป็นศูนย์จนกระทั่งคุณได้รายได้หลักล้านต่อเดือนทั้งหมดอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วครับและพิเศษมากไปกว่านั้นอีกครับใครสั่งซื้อตะกร้าสามโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์สอนสั่งของจากจีนให้คุณไปด้วยฟรีๆอีกหนึ่งคอร์สนะครับผมเวลาคุณต้องการหาสินค้าอื่นๆมาขายบน TikTok แล้วสั่งจากจีนทำยังไงคอร์สนี้ตอบโจทย์กับคุณมากครับคุณนั่งเฉยๆอยู่บ้านนะครับสั่งซื้อสินค้าครับอีกเจ็ดวันของจะมาส่งถึงหน้าบ้านคุณสอนหมดทุกอย่างการนำเข้านะครับการเสียภาษีทุกทุกอย่างสอนในนี้หมดแล้วนะครับ One Stop Service สั่งของจากจีนด้วยคอร์สคอร์สเดียวแถมให้ไปเลยฟรีๆและใครเรียนสอนสดเจอตัวกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะเปิดโอกาสให้คุณมาปรึกษาสอบถามตรวจช่องเช็คช่องปรับช่องให้คุณได้แบบตัวต่อตัว case by case เลยทีเดียวในวันเรียนช่วงหลังเลิกเรียนได้เลยครับและตะกร้าที่สี่นะครับสำหรับคนที่อยากขายของบน TikTok ให้ปังแต่ไม่อยากออกหน้ากล้องนะครับเป็นคนขี้อายอายกล้องเขินกล้องนะครับไม่ขึ้นกล้องต่างๆนานานะครับถ้าคุณเป็นคนอาการอย่างนี้อยู่นะครับคุณเรียนคอร์สที่สี่เลยครับเป็นมินิคอร์สออนไลน์นะครับสอนแบบนั้นตรง ตรงกับคุณเลยครับไม่อยากออกหน้ากล้องนะครับไม่อยากให้เจ้านายรู้ไม่อยากให้ที่บ้านรู้ไม่อยากให้ครอบครัวรู้นะครับไม่อยากให้ลูกน้องเห็นนะครับผมว่ามาขายของออนไลน์เอาคอร์สนี้ไปเรียนครับแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้หมดโดยที่คุณไม่ต้องออกหน้ากล้องเลยแม้แต่วินาทีเดียวครับและทั้งหมดนี้ก็คือคอร์ส TikTok ของโค้ชบีทั้งสี่ตะกร้านะครับวิธีการซื้อนะครับกลับไปที่หน้าช่องโปรไฟล์ของโค้ชบีนะครับแล้วจิ้มรูปตะกร้าที่หน้าช่องโค้ชบีนะครับแล้วเลือกสั่งซื้อได้เลยครับตะกร้าสองตะกร้าสามตะกร้าสี่เป็นคอร์สเรียนทั้งหมดนะครับตะกร้าสองเป็นคอร์สออนไลน์ตะกร้าสามเป็นคอร์สสอนสดเจอตัวตะกร้าสี่เป็นมินิคอร์สเรียนออนไลน์ด้วยเช่นกันครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์